สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ๊ฟ้าได้มีโอกาสไปที่ตลาดผลไม้โคกสุวรรณ ไปนะคะ ที่ร้านเสี่ยโจ้ผลไม้นะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้เพิ่นมีทุเรียนโลละ 100 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า โลละ 100 บาทนะคะ หมอนทองจ้ะพี่น้องจ๋า หมอนทองค่ะพี่น้อง เจ๊ฟ้ากะรีบบึ่งไปเลยนะคะเนาะ อยากแฮงจ้ะพี่น้องจ๋า อยากจริงๆ นะคะพี่น้องคะ โลละ 100 บาทค่ะพี่น้องคะ โอ้โห นะคะ สุดยอดจริงๆ เป็นตลาดส่งนะคะ
เลือกได้เลยครับ 100 เดียวเหลือแค่นี้ครับ 100 เดียวจ้ะ 100 เดียว 100 เดียวเลยจ้า 100 เดียวเลยจ้า อ่ะ คุณน้อง คิดเดียวครับ ได้ คุณน้องจ๋า ขอบคุณนะคะ จ้า
โอ้ เนื้อดีมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ
เลือกได้เลยครับ 100 เดียวเหลือแค่นี้ครับ 100 เดียวจ้า 100 เดียว 100 เดียวเลยจ้า 100 เดียวเลยจ้า อ่ะ คุณน้อง คิดเดียวครับ ได้ คุณน้องจ๋า ขอบคุณนะคะ จ้า
โอ้ เนื้อดีมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ
ได้แล้วนะคะพี่น้องจ๋า 2 กิโลนะคะ 2 กิโลกับ 2 ขีดหรือเปล่านี่แหละจ้ะ 221 บาทนะคะ พี่น้องขา 221 บาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทุเรียนหมอนทองนะคะ อยู่ตลาดผลไม้โคกสุวรรณนะคะ พี่น้องจ๋า ตลาดผลไม้โคกสุวรรณเสี่ยโจ้นะคะ ของเสี่ยโจ้ เจ๊ฟ้ากะไปใช้นะคะ บริการไปซื้อนะคะ พี่น้องจ๋า อยากกินแฮงเนาะค่ะเนาะ รอมานาน รอมานาน รอในราคากิโลละ 100 บาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ๊ฟ้ากะมักกินเด้อพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็ลองชิมเบิ่งก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ว่าความแซ่บส่ำใดนะคะเนาะ กินอยู่หน้าร้านให้นะคะ หลายๆ คนย่างผ่านไปผ่านมาเลี้ยวเบิ่งเจ๊ฟ้าเด้อพี่น้องจ๋า เจ๊ฟ้าอยากเนาะค่ะเนาะ ไม่รอรีรอช้าอะไรนะคะ กินอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เว้ามาแหละนะคะ หลายคนคงจะกลืนน้ำลายนำเจ๊ฟ้าเนาะจ้ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะเด้อแวะได้ค่ะร้านเสี่ยโจ้ผลไม้นะคะอยู่ที่ตะวันออกนะคะพี่น้องจ้าตลาดผลไม้โคกสุวรรณนะคะสามแยกโคกสุวรรณนะคะเนาะพี่น้องจ้าฝ่าวฝ่าวมาเด้อจ้าผู้ใดอยู่มุกดาหารจ้า